ท่านท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมผมครูมานิต
ครูมานิต
สังข์พุ่มครับ
ครูมานิต
สมาชิกรัฐสภา ผู้แทนเมืองสุรินทร์
ครับท่านมานิตครับ
ผู้แทนเมืองสุรินทร์พรรคเพื่อไทยครับ
ครับเชิญครับ
ผมสงสัยและขอหารือนิดนึงครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็น แต่เป็นประเด็นอาจจะสัจจะสำคัญ แต่ผมไม่เข้าใจครับว่า เรา ประกาศกฤษฎีกาเปิดสมัยประชุมวิสามัญเนี่ย รัฐสภาที่สองวัน ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ วันเมื่อวานกับวันนี้ แล้ววันนี้เนี่ย ยังเหลืออีกหลาย หลายมาตรา หลายโหวต พรรคเพื่อไทยของผมนี่ถึงแม้ว่า เราไม่ มี เขาเรียกว่า เอ่อ เราไม่ได้มี ญัตติของเราที่เราเสนอเข้าไปเราตกตั้งแต่วาระแรก แต่เราก็ร่วมอยู่ประชุมเป็นองค์ประชุมเพื่ออยากให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันผ่านวาระสองไปด้วยดี แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ย พอถึงเที่ยงคืนแล้วเนี่ย มันครบสองวันและพรุ่งนี้เนี่ย พระราชกฤษฎีกาเปิดสมัยประชุม สามัญของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่เสร็จวันนี้เนี่ย เราจะดำเนินการอย่างไรต่อครับ ผมอยากเรียนหารือไว้เป็นเบื้องต้นนิดเดียวเท่านั้นเองครับอยากให้ได้รับคำตอบจากท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ครับเรื่องนี้เดี๋ยวขอให้ท่านประธานรัฐสภากลับมาก่อนครับจะได้หารือกันแล้วก็ ดำเนินการต่อไปกับทางท่านกรรมาธิการครับ
ครับผมครับด้วยความยินดีครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับดำเนินการต่อครับ
ขอบคุณครับ